เอางี้อยากฟังเสียงคันเนี้ย
ใช่
งั้นเปิดวาร์ปไปฟังเลย บ้าไปแล้ว ฝากถึง X-Max ไอ้เหี้ยเฟรมด้วย ที่มึงวิ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า จี พี เอส อ่ะ มึงโดนกูแดกแน่ มึงโดนลิงกูแน่ เอางี้อยากฟังเสียงคันเนี้ย
ใช่
งั้นเปิดวาร์ปไปฟังเลย บ้าไปแล้ว เป็นไงครับคนดูโอ้โหดิแม่งไอ้กีมึงนั่งท่าเดิมเลยมึง
เปลี่ยนได้ดิ
เหมือนมึงเรียนมามึงนั่งท่าเดิมเลยอ่ะ
เอออย่างนี้ดิ
อ๋อเก็บรถแล้วก็ต้องนั่งท่าเดิมใช่ไหม
โอเค
อ๋อเออโอเคเอาเดี๋ยวพาไปดูพัดลมหน่อยพี่
ครับ
เดี๋ยวแวะเครื่องเจียแคมด้วยนะ
ไปเลย ได้เลยฮะ
จ้าบจัดเลย
นู่นสจพัดลม เป็นไง
เฮีย พัดลมเฮียอะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเทอร์โบเลยพี่มันเป็นเทอร์โบพัดลมเทอร์โบแบบระบบหอยอ่ะ
ใช่ ตัวนี้ แปดพัน ซี เอฟ เอ็ม อ่ะสจ
แปดพัน ซี เอฟ เอ็ม
ความเร็วของลมเหมือนกับเรา test four ใช่ไหม
อืม
วันนี้ไปดู หนึ่งร้อยห้าสิบ มา
อืม
ไอ้นี่ แปดพัน เป็นค่าตัวเลขแบบเดียวกัน
ร้อยห้าสิบนี่ยังยืนเหวออยู่เลยอ่ะคือแบบมันเป่าหน้าปิวเลยนะนั่นแหละแล้วอันนี้คือเครื่องเจียแคม
อันนี้ก็เป็นลายผลิตใหม่ของบางที่เนี่ยช่วงเนี้ยแคมสี่วาล์วเรียกว่า
อืม
ไม่ทันขาย นี่ยังขึ้นอยู่บนแท่นอยู่เลย
อ๋ออันนี้คือสี่วาล์ว
ใช่
แล้วก็
ก็เรียกว่าเอาแท่นสั่งแท่นมาสองตัวเลยเพื่อที่จะอันนี้จะหยาบ
อืม อืม
มันก็เก็บละเอียด
อืมอันนี้คือเป็นแคมโมนมันที่เราปรับแล้ว
ใช่
แล้วเราก็มาคลอดลูกมันออกมา
ครับผม
อ๋อแล้วไอ้นั้นอ่ะคืออะไรเหมือนกัน
ตัวนี้เป็นตัวเก็บละเอียดไงผิวตัวเนี้ยขอจอเลยดูว่าส่วนใหญ่อ่าขึ้นมามันก็แต่ยังแบบว่า
มันหยาบ หยาบหยาบ
ขึ้นให้ได้ได้องศาใกล้เคียงที่สุดก่อน
อือฮึ
จากนั้นตรงนู้น ผิวเงา
เอาง่ายๆเหมือน ขัดคว้านคว้านขัดอ่ะ คล้ายๆกัน
ครับ
อันนี้คือแคมดิบสี่วาล์วล้วนๆเลย
ใช่
เสร็จแล้วเหรอ ยังไม่เสร็จ
ยังครับยัง เอาตัวที่เสร็จแล้วมาดูหน่อยไปรุ่น
อ๋อ
ดูผิวหน่อยดูผิว
เดี๋ยวเจ๊ให้ดูเลยดีกว่า
เยียสุดเลย
เฮ้ย
เป็นไง วัยรุ่นต้องอย่างนี้
ถ้าเองพูดคำนี้เหรอวะฮะไอ้น้องให้พี่เจียให้ดูไหม แค่เดินเครื่องก็ง่ายแล้วมันเดินเองอัตโนมัติไม่ใช่หรอ
สจอยากจะสั่ง cam custom ต้องคุยกับคนนี้นะ
เนี่ย
ถ้าสมมติว่าสจอยากได้ องศาที่แตกต่างจากคนอื่นนี้เขามีจิ๊กสามารถบิดองศาได้เลยนะ
อืม ใช่อ่ะ
นี่
เยเดอร์
แล้วเป็นคนเดียวด้วยนะที่เจียในร้าน
อ่ะฮะ
ต้องเอาใจเขานิดนึง
ต้องเอาใจนิดนึง
ต้องเอาใจนิดนึง
พ่อสั่งเราไม่ใช่อะไร อ๋อนี่ก็เลยเดินอย่างนี้เลย
นี่ฮะ
อ๋อ
ขอผิวเสร็จข้างนึงได้ไหมวัยรุ่น
อ๋อก็เจียไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย
ครับ
ต้องมีน้ำยาหล่อเย็นอยู่ตลอด อ๋อประมาณนี้
เนี่ยสจเห็น ขนาดของท่อลมที่เราต่อออกมา
มันใหญ่มาก
มันเลยทำให้ระบบมันค่อนข้างแพง
มันใหญ่มากอันนี้ก็คือต้องให้ช่างมาติดตั้ง
ใช่ครับ มีทีมงาน ที่ คำนวณ เกี่ยวกับเรื่อง
เขาจะคำนวณการโฟลมมาเลย
ใช่คำนวณห้องเรามาก่อนแล้วเราอยากได้อากาศออกสักเท่าไหร่
อืม ก็ต้องจัด
ใช่
อันนี้ก็คือเจียเจียสดเลย
ใช่
เจียให้ดูคนดูดูเลยครับเนี่ย
นี่เป็นบล็อกสี่วาล์ว
อ่าฮะ
สเปคเดียวกับที่สจใช้
อ่าฮะ แคมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเพราะแคมก็พันห้าร้อยบาทนะครับคนดูทุกท่าน
มีแบ่งไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ
ต้องสั่งที่ช่างเซเท่านั้นเพราะว่ากูก็ได้ไปสองอันเหมือนกัน บางคนบอกว่าทำไมสจพูดไม่เพราะคือมันเป็น character ครับจริงๆผมเป็นคนพูดเพราะมากเลยนะ
ใช่หลังกล้องสุภาพมาก
ใช่ครับเพราะกลัวโดนส้นตีนนะครับ ไปไหนก็กลัวโดนเขาเสิร์ฟนะครับก็เลยเราก็เลยเป็นคนพูดเพราะเสร็จแล้วเหรอ โอ้ my god
เพราะว่าตรงนู้นน่ะมันระเบิดมาเรียบร้อยแล้วใกล้เคียงมาก
อ่าตรงนี้ก็แค่เก็บละเอียดเก็บผิว
อันนี้เก็บผิว ให้ดูให้ดูข้างที่เก็บผิวแล้วกับข้างหนึ่งยังไม่ได้เก็บ
ได้เปรียบเทียบกันไปเลย
ใช่
สุดยอดมากแล้วแมวไปไหนหมด
ขายหน้าไหมเนี่ยกี้ขายหน้าไหมเนี่ย
ไอ้กี้มึงเลิกกินแมวยังเนี่ย เลิกกินแมวยัง
ไม่ได้กิน
เอาเหรอ
ต้ม
ต้ม
เดี๋ยวนี้สมุนไพรแล้ว
ใช่เหรอ
เจอ
น้ำท่อมมานะ บอกเลยนะครับว่าตอนนี้พืชกระท่อมเนี่ยมันถูกกฎหมายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการปลูกการขายการครอบครองทุกอย่างปลดหมด ประมาณนั้นไหนขอดูหน่อยร้อนนะบอก ไม่เคยไม่เคยหวั่นนี่พามาดูตรงแสงไฟหน่อย อันนี้คือหยาบ นี่คือละเอียด ประมาณนี้เอาไป เงางาม ดุจอย่างดารา
ใกล้แล้ว
ตากล้องมึงไหวไหมเนี่ย
ได้ละ
โอเค เนี่ยเงามาก ถ้าเปรียบเทียบเป็นคำเปรียบเปรยก็เงาตาแตกอะ ประมาณนั้นแล้วก็ ไม่มีแล้วเลยลูกพี่ นี่นี่ชอบอันนี้มากเลย ที่โม้กัน
ตัวไหนครับตัวไหน นี่ คนใช้เท่านั้นที่รู้
โคตรจ้าบเลยจริงๆใช้เป็นเนี่ยนะเพราะว่าเราทำพิพังพินาศมาเยอะแล้ว นี่แล้วก็อันนี้พี่ทำอะไรครับเนี่ย
ตีกรอบตีกรอบ
พี่สวัสดีครับ
นี่ครับ
ตีปอกเนี่ยเขาไม่ได้ทำอย่างนี้พี่
เราทำไง
เขาทำอย่างนี้
เฮ้ยนั่นมันทุบกรอบแล้ว
พี่เคยเห็นหลบเบาเปล่า เขา
เขาหลบไง
หลบอย่างนี้หลบเบาหลบที่ปวดหัวเลยอ่ะ อันนี้ก็คือตีปอกใหม่เลยพี่
ใช่
นั้นอยากให้พี่ตีปอกแบบว่าลูกเจ็ดสิบได้ไหม
ได้
ทำได้หมด จบที่นี่ที่เดียวเลย
มีลูกวะนะ
มีลูกเปล่า
มีลูกอ่ะเจ็ดสิบมิลน่ะ
นี่นายเอลยังไม่ได้เก่งเรื่องเครื่องเดียวครับเก่งเรื่องระบบไฟด้วยนะ
ใช่เหรอ
ได้
นายแอลเขาเก่งทุกเรื่องแหละรู้จักเขาแล้วอันนี้เครื่องทำฝา แต่บ้านเราจะกากกว่าเขาหน่อย ของเขามันเป็นตัวตัวไหนวะเนี่ย พี ห้าสิบ บ้านเราเป็น พี สี่สิบห้า เราไม่มีปัญญาที่จะซื้อใหญ่ขนาดนี้ เราก็เลยซื้อตัวเล็ก นี่ไง อันนี้คือเขานั่งโม้อะไรกันไม่รู้ครับ อันนี้คือ ลูกพี่หมดเลย เพราะลูกพี่จะนั่งเก้าอี้ไงอันนี้ลูกน้องจะนั่งข้างล่าง หยอกหยอก บางเซจะใส่กูหลายทีแล้วบางทีก็แล้วบอกไอ้เครื่องนี้ยังอยู่ยังไม่พังเออเนี่ย ใช้โคตรนาน มาพี่ คนนี้นะครับ รีวิวเลย ทำข้อ หนึ่งตัวหนึ่งวัน ห้าตัวยี่สิบวัน งงไหม งงเลย กูไม่งงหรอกเพราะว่าเขาทำหลายอย่างนะครับเราก็พูดหยอกไปงั้นแหละ พี่ ถามจริงเหรอ ทำข้อเหวี่ยงเนี่ยทำนานไหม
อยู่ที่ครอบไม่ครอบครับ ถ้าไม่
ถ้าสมมติถ้าสมมติว่าครอบอะ ล้อมล้อมใหญ่ล้อมใหญ่ฮะเขาเรียก
วันละสองตัวครับ วันละตัวก็ได้วันละสองตัวอยู่ที่งานด้วยครับว่าทำงานอื่นหน้าอื่นหรือเปล่าครับ
ใช่ไหมก็คือจบเลยตั้งแต่ล้อมฝังห่วง
ครับ
กึ่งเก็บหมด
อัดก้านในยันอัดก้านนะครับ
ในดัดก้าน
ครับ
แล้วไอเนี่ยแล้วแล้วถ่วงอะถ่วงอะ
ไม่บอก
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่บอกเลย
บอกไม่ได้ครับ
ไม่ไม่พูดถึงว่าถ่วงนานนะเปล่าจะระยะเวลา
ไม่นานครับ
แป๊บเดียว
ผมผม ก็เป็นเหมือนของคนอื่นเขานะครับเนี่ย
อ่า
เป็นคล้ายๆกันแต่อยู่ที่การถ่วง
อยู่ที่การถ่วงเอาง่ายๆคือข้อจะแรงไม่แรงอยู่ที่การถ่วง
ครับ
เขาอาจจะถ่วงจุดสองจุดแต่รถพี่ถ่วงยี่สิบจุดนะครับ เองว่าแอกไหมเพราะว่าเป็นพิเศษกว่าใครเขาถามว่าวิ่งได้ไหม วิ่งไม่ได้เลยเฮีย แล้วประมาณนี้นี่ก็คือช่างทำข้อเหวี่ยงก็ อยากได้ข้อเหวี่ยงก็เดี๋ยวถามนี่ลูกพี่แหละ
อะไร
ก็ให้ถามไง
ถามอะไร
เวลาจะสั่งข้อเหวี่ยงอ่ะ
ก็ติดต่อทางเพจนะ แล้วส่วนใหญ่ถ้าถ้าเป็นช่างเนี่ยเขาจะติดต่อผมเอง เขากลัวไม่ได้ของจริง
แล้วถ้าเป็นลูกค้าไม่ค่อยติดต่อ
แต่ถ้าของผมเนี่ยของแท้แรงกับใครนะ
ของแท้อะไรกับใคร เออนะครับนะด้วย
ใช่
ยังชอบเลยว่ะ
เดี๋ยว
ก็
ผมเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะแบบ เน้นแบบ ถ้างานถ้าบางทีเราอ่ะเราจะเน้นแบบ ส่งงานแบบว่าชุดอะไรเงี้ยเราจะต้องเก็บงานให้ละเอียดแล้วค่อยๆส่งให้ลูกค้าเรากลัวมีปัญหา แล้วก็หลังการขายเนี่ยเราเป็นคนที่ติดต่อง่าย เราก็จะให้ข้อมูลให้ลูกค้า นิดนึงแต่ว่างานอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าเรา
ต่อยอดไปต่อยอด
เราอยากให้เขาได้ข้อมูลโดยตรง
ก็ตอบโจทย์นะครับก็อย่างที่บอกว่าบางเซเขางานละเอียดส่วนส่วนพี่ก็งานละเอียดเหมือนกันนะครับล่าสุดก็ละเอียดไปเครื่องหนึ่งอะ ลูกสูบจาก หกสิบมิลมั้งเหลืออยู่ประมาณสามมิล เหลืออยู่แค่นี้ นอกนั้นละเอียดยิบ พูดเล่นนะครับ
แล้วก็ เร็วๆเนี่ยเราจะทำชุด
นี่นี่ฟัง
ชุดทากาวแบบที่ว่ามี สำหรับคนที่ซื้อเนี่ยเราจะมีคลิปการประกอบ การอะไรด้วยเร็วๆนี้
อ่า
ยังไม่มีใครทำเดี๋ยวเราทำปุ๊บก็จะมีคนทำตามอีก
อ่า
อ่าเพราะว่าเราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยประกอบรถที่ถูกต้องถูกวิธี
รอก๊อปได้เลย อืม
นะให้เหมือนที่เราประกอบอ่ะ แล้วคุณก็จะได้ ข้อมูลที่แม่นยำด้วยแล้วก็
ไม่หลงทาง
ใช่ไม่หลงทาง
clearance เครื่องสำคัญมาก
ใช่ คือรายละเอียดเนี่ยการประกอบเครื่องนี้ต้องช่างแอล ประกอบเป๊ะมาก
ช่างแอลที่สุดยอด
ใช่ผมสามารถปล่อยมือได้อะ
ปล่อยเลย
ใช่ให้ทำได้เลย
ทุกวันนี้แสดงว่าลูกพี่ก็ไม่ทำอะไรแล้ว
ทำผมก็จะเป็นคอยเป็นคนที่ว่าเราทำแคมปั่น dyno อะไรเงี้ย
คือแบ่งหน้าที่กัน
ใช่ใช่ช่างประกอบเครื่องนี้ช่างแอลเลย
อ๋อ ก็ถามว่าตอนนี้ช่างแอลก็ดูแลดูแลเรื่องการประกอบเครื่องส่วนเรื่องแคมก็ให้กี้ดูแล
เครื่องร้อยเก้าสิบสองร้อยนี่ช่างแอลประกอบหมดอ่ะ
เชดโดดูเดี๋ยวดูเขาแอคมา เนี่ย ทำทุกอย่าง เออตั้งแต่ทำอะไรยันประกอบเครื่องเพราะนั้นเขาจะรู้ clearance ทุกอย่าง
ทำเป็นหมดทุกอย่างอ่ะ
คนเดียวเลย
เออ
งั้นลูกพี่ออกไปอยู่ที่อื่นให้เขาอยู่
เอาง่ายๆสายไฟ สายไฟนี่เป็นรถคาบูทำให้เป็นรถหัวฉีดได้ใช้สายไฟชุดเดิมอ่ะแค่
อืม
ตัดไป แต่ อ่า นี่ยังไม่เจอในฝาเอ็กเซเตอร์นะจานจานโซ่เวฟร้อยยี่สิบห้าแล้วจะงงอีกอ่ะนี่ผมทำกันแล้วเนี่ยรถคันเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ที่เราติดเครื่อง ให้ฟังนะ
อ่า
นี่ ฝาเวฟร้อยยี่สิบห้าเฟืองโซ่เอ้ยฝาเอ็กเซเตอร์เฟืองโซ่เวฟร้อยยี่สิบห้ายังไม่มีใครทำ
อ่า
เราเลยทำก่อน
อ่า
เออ
วิ่งได้เหมือนกัน
แล้วเป็นไงเร่งเป็นไง
โอ้ปึ้งปังปึ้งปังเลย
พื้นสะเทือนเลยไหม
พื้นสะเทือน นี่บอกเลยว่าเมื่อกี้เบิ้ลหูดับไปข้าง หูดับไปข้างแรงจริงเพียกปิดคลิปได้เลย
ได้เลยฮะ ก็เดี๋ยวติดตามกันว่า งานของสจวันนี้พาไปครบภารกิจทุกอย่างแล้ว
ได้
ฝาสูบ ซี เอ็น ซี
ได้
test โฟร์ แล้วก็มาเก็บแคม
ได้
ก็เดี๋ยวไปติดตามดูว่ารถเขาจะแรงแค่ไหนเวลาที่ไปออกทริป
บอกเลยนะ ฝากถึง X-Max ไอ้เหี้ยเฟรมด้วย ที่มึงวิ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า จี พี เอส อ่ะ มึงโดนกูแดกแน่มึงโดนลิงกูแน่แล้วเจอกันนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อที่หนึ่งที่ทั้งหมดติดตามบางเซมองเทพด้วยช่างเซมองเทพหรือ Facebook ภาษาอังกฤษอ่ะลองไปอ่านดูไปแล้วครับสวัสดีครับ